เมื่อเทียบอาการมือบวมของพลเอกประยุทธ์ชายผู้เรียกตัวเองว่าเป็นชายชาติทหารกลับออกมาชูมือคล้ายกับจะฟ้องสื่อว่าตนมือบวมจะเป็นจะตายเสียให้ได้ ออกมาเรียกคะแนนความสงสารจาก FC นกหวีดหวังว่าจะได้คะแนนความสงสารเพิ่มเติมจนหลายๆคนออกมาวิจารณ์ว่ากับแค่มือบวมแค่นี้ทำสำออยก็ลาออกกลับไปอยู่บ้านให้หลานเลี้ยงจะดีกว่าไหม หลายคนเอาอาการมือบวมสำออยของประยุทธ์ไปเทียบกับวิกฤตของน้องทั้งสองแล้วอาการของน้องแบมและตะวันดูน่าเป็นห่วงกว่าเยอะเพราะอาการของเธอทั้งสองวิกฤตและต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์แบบนาทีต่อนาทีอนาคตของเด็กทั้งสองอยู่บนเส้นด้ายเธอไม่ได้ทำเพื่อหวังจะสืบทอดอำนาจหรือหาผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องของเธอเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่เธอทำคืออุดมการณ์ที่แรงกล้าเพื่อให้นักโทษการเมืองได้เป็นอิสระตามความเชื่อว่าไม่มีคนคิดต่างคนไหนควรจะต้องติดคุกซึ่งต่างจากอาการมือบวมของชายที่จบโรงเรียนนายร้อยที่กล้าเรียกตนเองว่าเป็นนายพลที่โดนเอาไปเทียบกับเด็กสองคนแล้วช่างดูน่าสมเพชอะไรขนาดนี้ คุณอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ดารานักแสดงชื่อดังและว่าที่สสพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความถึงปมที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีปัญหาด้านสุขภาพและมีอาการบวมที่มือถึงขั้นต้องหยุดหาเสียงกลายเป็นที่สนใจของสังคมอย่างกว้างขวางทั้งคนที่ให้กำลังใจและสมน้ำหน้าแบบจัดหนัก ซึ่งขณะนี้พลเอกประยุทธ์ก็ได้พักผ่อนตามคำแนะนำแพทย์เป็นเวลาโดยประมาณ 5 วัน โดยคุณอ๋อมได้โพสต์ว่า ถึงคุณประยุทธ์ได้ข่าวว่าคุณป่วย ดิฉันขอให้คุณหายป่วยไวๆนะคะ ถึงแม้ว่าส่วนตัวดิฉันจะไม่ชอบความคิด การทำงานการวางตัววุฒิภาวะและอีกหลายๆเรื่องของคุณแต่ฉันก็อยากให้คุณหายป่วยไวๆเพื่อกลับมาสู้กันแบบเป็นธรรม ในการแข่งขันครั้งหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นและหวังว่าคุณเอง ก็จะลงสู้ด้วยกติกาที่เป็นธรรมเช่นกัน ฉันไม่ชอบคุณเลยบอกตรงๆแต่ก็ยังหวังให้คุณหายป่วย ฉันก็อยากจะฝากคุณเรื่องน้องๆลูกๆหลานๆที่เขาเรียกร้องสิทธิ์ จนตัวเองต้องป่วยเช่นกัน หวังว่าคุณจะคิดและเข้าใจ